สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กัน
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนจนถึง 16 ตุลาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันในเดือนธันวาคมบ้างเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีค่ะจะแม่นยำมากๆเลยค่ะ
บอกเลยว่าจริงๆแล้วตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่จะพูดกับคุณเยอะ
ไม่มีอะไรน่าห่วง
ไม่เลยไม่ได้มีอะไรน่าห่วงใยแล้วเพราะว่าอะไรวันนี้เราสามารถที่จะแบบเหมือนกับมองภาพรวมในชีวิตออกแล้วว่าจะไปในทิศทางไหนจะไปอะไรยังไงสังเกตไหมว่าดาวประจำตัวของคุณนะคือดาวพุธแล้วดาวพุธอยู่ในเรือนสหัชชะไม่ได้ขยับไปไหนไม่ได้แปลว่าพุธจะไม่ได้ทำอะไรแต่เพียงแค่คุณรู้ว่าเฮ้ยฉันต้องทำอะไรฉันต้องมีอะไรบ้างในชีวิตตื่นเช้ามาฉันต้องไปทางไหนต้องคิดอะไรต้องวางแผนยังไงเหมือนวันนี้คุณรู้หมดแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
เราเลยไม่รู้ว่าเราจะไปเสริมตรงไหนให้คุณเพียงแค่บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆทุกอย่างมันเรื่อยจริงๆนะเรื่อยจนคุณรู้สึกว่ามองไม่เห็นปัญหาแล้วทุกวันนี้มันเหมือนกับว่าปัญหาอยู่ที่ตัวเราแล้วเราจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองแต่วันนี้คุณมองภาพรวมให้ออกนะว่าเฮ้ยพอฉันตัดสินใจว่าฉันจะไปทางเนี้ย
อืม ค่ะ
ไปให้สุด พอฉันตัดสินใจว่าฉันจะปล่อยมือทางเนี้ย ปล่อยให้สุดคือทุกอย่างอ่ะอย่าไปคาราคาซัง เพราะมันจะส่งผลให้ปีหน้าคุณจะเจอกับสิ่งที่แบบเป็นปัญหาตามมาได้นะคะมาเริ่มกันเลยค่ะในวันที่4ธันวาค่ะคุณ4ธันวาดาวพระเกตเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินแหมจ่ายดีเหมือนโดนปล้นเลยอ่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีรายจ่ายเยอะนะแต่ถามว่าก็จ่ายไปแล้วนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆการเงินก็เข้าปกติเลยแต่ตอนเนี้ยช่วงเนี้ย4ธันวาเป็นต้นไปแหมเงินก็เข้าดีบางคนมีการลงทุนหลายทางการเงินก็เข้าดีโอ้โหแต่รายจ่ายก็เพียบเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องมีสติแล้วต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยจดบันทึกไว้อันนี้ฉันจ่ายไปแล้วอันนี้ฉันยังไม่ได้จ่ายอันนี้อะไรต่อมีอะไรคือมันเหมือนรีเช็คให้ตัวเองครั้งหนึ่งในเรื่องการเงินเพราะพระเกตเองเนี่ยพอเข้าเรือนไหนเนี่ยรู้สึกว่าเรือนนั้นอ่ะจะมีปัญหาคือปัญหาตอนนี้ไม่ได้ปัญหารายรับแล้วแต่ปัญหาเรื่องรายจ่ายของเรานี่แหละแล้วไม่ได้เกิดจากใครเลยนะถ้าสังเกตดีๆคือดาวศุกร์เนี่ยตอนนี้
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ในเรือนพันธุอยู่ที่บ้านเกิดจากเรานี่แหละบางทีเราทำบ้านอยู่งบบานปลาย
อืม
หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองที่จะต้องจ่ายแล้วรู้สึกว่าเราเหมือนเรานี้ตลอดเวลาแล้วเรามีอะไรที่แบบเราอยากได้อยากมีอยากอะไรต่างๆนะเรามีกำลังที่จะจ่ายด้วยไงเราก็จ่ายเพลินเลยเขาเนี่ยก็รู้สึกเดี๋ยวมานั่งเสียใจทีหลังไม่ได้ตอนนี้ต้องรีเช็คให้ดีในเรื่องรายจ่ายนะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่5ธันวาค่ะคุณ
ค่ะ อือฮึ
ดาวพระศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตา
ค่ะ
พระศุกร์เนี่ยเขาเป็นเรื่องอะไรกระดุมพระพิมบอกแล้วไงว่าในเรื่องรายรับไม่ค่อยมีปัญหาเดือนนี้นะกระดุมพระปุตะแหมฉันก็รู้สึกเลยว่าจิตใจฉันเริ่มดีขึ้น เดือนที่แล้วว่ารับมาแล้วนะก็มีรายจ่ายตลอดแต่ก็ยังเหลือนะเดือนนี้ก็รับอีกเยอะด้วยแล้วสัมพันธ์อะไรสุภะปุตะอะไรตะตะพะพะนี่ถือว่าเยี่ยมไปหมดเลยนะรู้สึกว่าเฮ้ยสุภะพวกความสุขในเรื่องอะไรการเงินสิ่งใหม่ๆหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าลูกน้องเอาไว้ใจได้ช่วงนี้ให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็รู้สึก
อืม ค่ะ อืม
happy อ่ะรู้สึกมีความสุขมากเพราะปุตะเนี่ยเขาเป็นในเรื่องลูกน้องบริวาร
ค่ะ
รู้สึกช่วงนี้ลูกน้องดีมากเลยอ่ะพูดอะไรก็วางใจได้ฉันไม่ต้องไปเคี่ยวเข็นเหมือนช่วงก่อนเนี่ยโอ้โหปากเปียกปากแฉะมากเลยกับลูกน้องตอนนี้เริ่มรู้จักไว้ใจได้แล้วพอช่วงต้นเดือนมาลูกน้องรู้สึกอ่ะวางใจให้ทำงานไปก่อนทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องสุขภาพที่ดีขึ้นเพราะสุภาพก็เป็นเรื่องอะไรสุขภาพหรือบางคนช่วงนี้ต้นเดือนนะ
อืม อืม ค่ะ
อยากไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
อยากจะไปทริปนั้นทริปนี้ทริปนู้นไปเลยนะไม่มีปัญหาเลยนะก็จ่ายเยอะไงก็จ่ายไปกับการไปเที่ยวของตัวเองก็ได้นะ
ค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะในวันที่16ธันวาค่ะคุณดาวอาทิตย์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุเอาแล้วกลางเดือนเนี่ยนะ
ค่ะ อา อืม
ดาวที่เป็นดาวในวินาศพันธุหมายถึงว่าตัวเราเองก็จะมีอะไรในบ้านจุกจิกเสียหายเช่นบางคน
ค่ะ
ไฟฟ้า
อา
หลอดไฟไม่ติดไฟดวงนี้ดับหรือมีอะไรที่ต้องเสียซ่อมเลยนะคุณรีบซ่อมเลยก่อนเป็นปัญหาบานปลาย
ค่ะ น้ำรั่ว
มันเกิดขึ้นได้หมดเลยหรือบางคนแหมขับรถอยู่ดีๆอุ้ยมีรูปไฟโชว์ปล่อยทิ้งไว้ไม่ยอมไปซ่อมในช่วงเวลานี้เดี๋ยวเถอะคุณเดี๋ยวจะต้องเสียเงินเยอะตอนนี้เหมือนเราเจออะไรก็แล้วแต่รีบเลยค่ะเหมือนตัวเองเหมือนกันรู้สึกปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
รีบเลยค่ะไปจัดการค่ะไปหาหมอค่ะรักษาก่อนเลยค่ะได้เปรียบค่ะถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะยืดยาวเดี๋ยวมันจะเป็นนู่นเป็นนี่เดี๋ยวต้องเสียเงินเยอะกว่าเดิมเพราะตอนนี้ดวงเสียเงินอยู่ด้วยอย่างเงี้ยมันเหมือนมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเตือนนะหลังกลางเดือนไปเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองรีบจัดการก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่าของใช้เรื่องรถลาเรื่องที่บ้านเรื่องสุขภาพเรื่องคุณพ่อคุณแม่เป็นอะไรอะไรยังไงรีบเลยค่ะบางทีสะดุดหกล้มไปผู้ใหญ่ในบ้านไม่ได้เจ็บปวดอะไรก็เป็นแค่แผลถลอกแต่ว่ามีกระดูกนิดหน่อยคิดว่าไม่เป็นไรประคบน้ำแข็งอะไรไปก็หาย
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ที่ไหนได้พอ2อาทิตย์ถัดมากลายเป็นกระดูกร้าวซะงั้นมันเกิดขึ้นได้กับ
ไม่ได้เอกซเรย์ดู
ใช่ไงกับเหตุที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเพราะว่าการเงินที่จะต้องรั่วไหลอยู่แล้วมันจะทำให้ตัวคุณมีเหตุการณ์ที่จะต้องจ่ายอยู่แล้วด้วยนะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่30ธันวาค่ะคุณ
ค่ะ
ดาวพระศุกร์เดินเข้าเรือนอริ คือตอนนี้เนี่ยนะพิมต้องบอกว่าอริเนี่ยนะดาวอริเนี่ยอยู่ในเรือนปัตตนิ คุณน่ะอย่าไปอะไรกับคู่ครองเยอะ
ค่ะ
อย่าไปอะไรกับคู่ครองเยอะ
อย่าไปสร้างอริ <chuckles>
อย่าไปอะไรกับคู่ครองเยอะคุณคือเอาเป็นว่าอ่ะคู่ฉันอาจจะทำงานเยอะ
ค่ะ
เนี่ย30ธันวาแล้วจะไปเที่ยวซะหน่อยก็ทำแต่งานไม่หยุดสักทีคุณต้องส่งเสริมเขานะ <laughs> คุณต้องแบบว่าอรุมอร่วยให้เขานะ
อาจจะมีการหงุดหงิดเรื่องคู่บ้าง
ใช่ คือต้นเดือนมาน่ะคุณรู้สึกว่าพอวางใจเรื่องลูกน้องได้ฉันก็แหมเปย์ตัวเองมีความสุขล้านลาเหลือเกินแต่คู่ฉันงานเยอะไงพอเนี่ยหยุดยาวแล้วฉันจะหยุดซะหน่อยคู่ฉันยังงานไม่เสร็จ
ค่ะ
คู่ฉันยังมีเรื่องการงานที่ต้องเคลียร์เยอะไปหมดเลยอ่ะคุณก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิด
อืม
เริ่มรู้สึกไม่ต้องไปบ่นค่ะคุณช่วยเหลือเขาไปอ่ะทนทำไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปนู่นไปนี่ไปนั่นเดี๋ยวเย็นนี้ไปหาอะไรกินกันคือมันมีเรื่องอื่นที่สามารถที่เราจะฆ่าเวลาได้
อืม
คือเวลาคนกันเนี่ยนะเขาเป็นคนที่รู้สึกเลยว่าฉันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความโรแมนติกหรือความรักหรือการแสดงออกในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะให้ที่หนึ่งนะเขาจะเป็นแบบนี้เลยพอไม่มีเวลาให้เขาเนี่ยเขาจะรู้สึกหงุดหงิดทันทีพิมพ์ต้องบอกว่าอย่าไปหงุดหงิดกับเรื่องคนรักบางทีภารกิจของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าเขายังไม่ว่างเวลานี้เป็นเวลาอื่นก็ได้เนาะจะไปวัดไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่างวันนี้ไปวันหน้าก็ได้ไม่จำเป็นเฉพาะจะต้องไปช่วงหยุดเท่านั้นช่วงเทศกาลเท่านั้นไปหยุดอื่นก็ได้เหมือนกันแหละเนาะสำหรับคนไม่มีคู่คนโสดเนี่ยพระราหูเล็งลัคนามาเนี่ยฉันก็แบบดูใจกันอยู่คุยกันอยู่อยู่ดีๆเนี่ยเขาก็กลับบ้านไปเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เริ่มหงุดหงิดแล้วคน
อยู่ๆก็หายไป
เขาหยุดคุณเขาก็ต้องกลับไปหาพ่อแม่เขามั่ง <laughs> เขาก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวเขามั่ง
เขาก็มีเวลาส่วนตัวของเขาบ้าง
นะเพราะนั้นคนที่คุยอยู่ช่วงนี้ภารกิจเขาอาจจะไม่ได้ว่างคุยกับคุณหรือคุณเองก็ต้องมีเวลาให้กับครอบครัวของคุณบ้างเขาก็มีเวลา
ค่ะ มีเวลาให้กับตัวคุณเองบ้าง
<laughs> อารมณ์ประมาณนี้หรือคนไม่มีใครในเวลาเนี้ยเนี่ยไปมองดูเขาไปเคาน์ดาวกันฉันไม่มีฉันก็ต้องเคาเองไม่ต้องเศร้าคุณตอนนี้บอกเลยว่าไปกับเพื่อนก็ได้ไปนู่นนี่นั่นก็ได้ในวันหยุดยาวหรืออะไรก็แล้วแต่พยายามหาความสุขให้ตัวเองให้มากๆแล้วกัน
<chuckles> อืม ค่ะ ค่ะ
มาเลยค่ะช่วงนี้แหม
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นช่ว
ช่วงฮอตช่วงฮอต
งพิเศษช่วงสำคัญ
อ่า ค่ะ
ลิต้า Exclusive
ริต้า Exclusive ก็คือจะมาบอกจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวที่จะมาใช้ประโยชน์กับชีวิตของคุณให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้น
ขยี้เลยคุณ <laughs> นะ
<laughs> พูดง่ายๆ go with the flow เราจะ go แบบไหนดีเราจะ flow แบบไหนดีริต้าจะบอกคุณแบบนี้ว่าในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยที่จะมีการเปลี่ยนราศีของดวงดาว ปีหน้าจะมีการเปลี่ยนราศีของดวงดาวทุกดวง
โอ้โห
โดยเฉพาะอย่างพวกดาวใหญ่ๆเนี่ยดาวเนปจูนดาวพลูโตใช้เวลาเยอะมากในการเปลี่ยนแปลงราศีอย่างดาวพลูโตใช้เวลา200กว่าปีเนปจูนก็เป็น100ปีส่วนดาวยูเรนัสก็ประมาณ
โอ้โห
7-8 ปีแล้วแต่ปีหน้าเนี่ยดาวทุกดวงจะมีการเปลี่ยนราศีทั้งหมดพูดง่ายๆว่าเป็นปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงของคุณแล้วพอดาวใหญ่ๆมีการเปลี่ยนแปลงทั้งดาวใหญ่ดาวเล็กมีการเปลี่ยนแปลงมีการโคจรการโคจรของดาวแต่ละดาวก็จะมีการทำมุม aspect ต่อกันทำมุมสัมพันธ์ต่อกันมีการส่งผลในเรื่องราวต่างๆในแต่ละคนแต่ละคนต่างกัน แล้วคราวนี้ก่อนที่จะถึงปีหน้าเนี่ย ช่วงปลายปีนี้ค่ะมันจะมีแบบนี้ค่ะ จะมีช่วงระยะเวลาที่ทุกคนจะเคยได้ยินคำว่าดาวเดินถอยหลัง
อ่า
ดาวเดินถอยหลังช่วงประมาณวันที่26วันนี้ริต้าจะพูดถึงเรื่องดาวใกล้ๆเราก่อนดาวพุธก่อนดาวพุธเป็นดาวที่มีการโคจรไวมีการเปลี่ยนแปลงไวในปีปีหนึ่งเนี่ยจะเหมือนกับว่าดาวพุธเดินถอยหลังถ้าเกิดใช้คำว่าดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ3ครั้ง
อืม อ่า อืม
แล้วครั้งสุดท้ายของปีนี้ก็คือวันที่26พฤศจิกายนแล้วเขาจะเดินหน้าอีกทีหนึ่งเดือนธันวาคมประมาณวันที่12ธันวาคมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่จะเดินถอยหลังเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่ามีการหยุดนิ่งก่อน
ค่ะ อ่า
หยุดนิ่งก่อนแล้วก็มีช่วงเดินถอยหลังแล้วก็พอเตรียมจะเดินหน้าก็จะต้องหยุดนิ่งก่อนเตรียมจะเดินหน้าก็คือช่วง ธันวาคมที่ริต้าบอกประมาณ12ธันวาคมจากโลกมองไปแล้วเหมือนดาวเดินถอยหลังเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้อย่างไร
อืม
ริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะดาวพุธตอนนี้เขาอยู่ในเรือนของราศีธนูราศีที่มีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือน
อืม อ่า
แล้วส่วนดาวพฤหัส ก็ไปอยู่ในเรือนที่ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นทางโหราศาสตร์ไทยจะบอกว่าเป็นมีการเหมือนสลับเรือนกัน
อื ม ค่ะ
แล้วพอมีการสลับเรือนกันปุ๊บเนี่ยทั้งสองดาวจะมีการส่งผล ที่เหมือนกับว่าเอื้อประโยชน์ต่อกัน
อืม
แล้วก็จะมีดาวอีกดวงหนึ่งค่ะเป็นดาวเคราะห์น้อยชื่อว่าดาวไครอนดาวไครอนตอนนี้เนี่ยเขาจะมีการทำมุมกับดาวพฤหัส
อืม
ดาวที่ริต้าพูดถึงทั้ง3ดวงไม่ว่าจะดาวพุธดาวพฤหัสและก็ดาวไครอนตอนนี้เขาอยู่ในช่วงที่ว่า retrograde ค่ะ
อืม
retrograde แปลว่า เดินถอยหลังแต่จริงๆไม่ได้เดินถอยหลังหรอกแต่เราพูดให้ง่ายๆคำว่าย้อนกลับไปเป็น retrograde เราจะใช้ประโยชน์แบบนี้ก็คือว่า
อืม
ในช่วงตั้งแต่วันที่22จนถึงธันวาคมนะคะริต้าขอแนะนำแบบนี้ค่ะว่าถ้าเกิดคุณจะต้องเดินทางหรือซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรที่มันเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารมันอาจจะมีการทบทวนมีการชะงักหรือมีการดีเลย์นิดนึง
อ๋อ เลื่อนอะไรอย่างงี้อืม
มีการเลื่อนอย่างสมมุติถ้าเกิดจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินก็ให้ซื้อในแบบที่ว่าซื้อประกันว่าสามารถย้ายเวลาได้
อ่า
หรือว่าเปลี่ยนแปลงวันเวลาได้หรือว่าสิ่งที่เราเคยคุยไว้อาจจะมีการกลับมาอีกรอบนึงให้เราทบทวนอีกรอบการที่เวลาดาวเดินถอยหลังริต้ามองเห็นเป็นข้อดีแบบนี้ค่ะคือว่ามันเท่ากับว่าเป็นโอกาสที่2 ในการให้เรากลับมารีวิวกลับมาทบทวนอีกรอบนึง
อืม อ่า อื ม
และการทบทวนรอบนี้เนี่ยมีดาวพฤหัสช่วย
อ่า
มีดาวพฤหัสซึ่งแปลว่าเป็นครูของจักรวาลเลยเป็นครูเป็นสิ่งที่เป็นความโชคดีเป็นดาวใหญ่เป็น
อืม
King of Lucky เนี่ยเขาช่วยด้วยช่วยทำให้เราเหมือนเจอหมอที่ดีเจอครูที่ดีเจอหัวหน้าที่ดีเจอเจ้านายที่ดีเจอผู้ใหญ่ที่ดีแล้วดาวไครอนเนี่ยที่ริต้าบอกเมื่อกี้คือดาวไครอนเป็นดาวที่เกี่ยวกับ
อืม อืม
healing เยียวยา
อ๋อ
รักษา สิ่งที่เคยเป็นบาดแผลในใจเรา
ค่ะ
ณช่วงระยะเวลานี้ทำอะไรได้บ้าง ให้คุณสังเกตเลยว่าช่วงระยะเวลานี้จะเป็นช่วงที่ ให้คุณเอาเรื่องเก่าๆอ่ะเดี๋ยวจะเสริมให้นิดนึงเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันจะเป็นเรื่องที่เกิดประมาณช่วงกลางปีค่ะ
อืม อ๋อ
ช่วงกลางปีของ
กลางปีเนี้ย
กลางปีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นเรื่องนั้นกลับมาอีกรอบนึงให้เรารีวิวอีกรอบนึงให้เราทบทวนอีกรอบนึงให้เราสังเกตอีกรอบนึงว่ามันมีอะไรที่จะต้องตัดออกมันมีอะไรที่จะต้องจัดแจงดูแลจัดระบบระเบียบอีกรอบนึง
อืม อืม อืม
จะเป็นช่วงที่ทำให้เราเหมือนกับว่า ทบทวนความทรงจำ
อ่ะ
ไม่ใช่แค่ดาวพุธกับดาวพฤหัสมันมีดาวอีกหลายๆอย่างช่วงระยะเวลาของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นช่วงปรากฏการณ์เลยค่ะ
อืม
ใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงธรรมดาไม่ได้เป็นปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทั้งภาพใหญ่ทั้งแบบในมวลรวมภาพใหญ่ๆของประเทศของโลกด้วยแล้วก็ของตัวเราด้วยทั้งตัวเรากับใจเราและตัวเรากับสิ่งแวดล้อมตัวเรากับสิ่งที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด
อืม อืม
ดาวที่ริต้าบอกว่านานๆใช้เวลา200กว่าปีเปลี่ยนราศีเนี่ยเช่นดาวพลูโตเนี่ย เขามีการย้ายราศีนะคะวันที่19พฤศจิกายน
อืม
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหม่หมดเลยและช่วงเวลาเนี้ยเราจะได้ทบทวนบทเรียนหรือว่าเราจะตั้ง plan ของปีหน้าหรืออะไรเนี้ยเป็นช่วงเนี้ยจะดีมากๆเพราะมันจะเป็นช่วงที่เราสามารถ plan ล่วงหน้าในสิ่งที่จะเกิดขึ้นของปีหน้าได้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้จะเกิดเมื่อไหร่ลิต้าจะบอกคุณแบบนี้เลยค่ะสิ่งที่คุณตั้งใจไว้สิ่งที่คุณ plan จดไว้ว่าจะมีอะไรบ้างเราจะทำอะไรบ้างที่คิดไว้เนี่ยบางทีอาจจะยังคิดไม่ออก
อ่ะ
แต่มันจะเริ่มคิดออกเริ่มเห็นทางออกเริ่มแบบว่า get idea มากๆเลยเนี่ยหลังเดือนธันวาคมเป็นต้นไป
อืม
แล้วสิ่งต่างๆที่คุณเริ่มลงมือเริ่มคิดไว้เริ่มจะทำเนี่ย คุณจะเห็นภาพชัดริต้าบอกไปเลยว่าช่วงประมาณกุมภามีนาคมของปีหน้าค่ะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตและเห็นภาพชัดๆเลยปีหน้าบางคนจะเปลี่ยนในเรื่องทางกายภาพบางคนจะเปลี่ยนทางเรื่องจิตใจบางคนจะเปลี่ยนในเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเมนหลักๆสิ่งที่เป็นความมั่นคงของชีวิตแต่ละคนแต่ละอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปต่างๆนานา
อืม
แต่ว่าจะเป็นการยกระดับ ในแบบที่ว่า ย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว
จริงๆเราสองคน
มันเป็นเรื่องใหม่หมดเลย
จริงๆนะเราสองคนตอนนี้เดือนพฤศจิกาเนี่ย
อือฮึ
พิมพ์กับคุณลิต้าเนี่ยเราก็คุยกันว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนจริงนะเพราะอยู่ดีๆมันผุดไอเดียขึ้นมาในเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ย
อ่า
ซึ่งมันเป็นเรื่องพื้นฐานชีวิต แล้วเดี๋ยวคุณจะเจอเราในรูปแบบใหม่ที่แบบอาจจะไปนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆนานาที่มันเปลี่ยนจากเดิม
แล้วริต้าจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่คุณจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ล่าสุดใหม่ถอดด้ามไปไหมไม่ใช่
ไม่เคยทำ
มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำจริงแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เราเคยคิดไว้แล้ว
แล้วเราไม่กล้าไง
เคยคิดไว้แล้วเคยตั้งใจไว้แล้วว่าอยากทำอยากโน่นอยากนี่แต่ไม่ลงมือสักทีแต่ไม่ทำสักทีมันจะเป็นเรื่องเดิมถ้าพูดเป็นคำก็คือเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่เลยแล้วก็มีการ ชงดื่มสักทีนึงอะไรแบบนี้
ตอนนั้นน่ะไม่กล้าแต่ตอนเนี้ยใจมันฮึกเหิมแล้วต้องบอกแบบนี้เลยแล้วมันมีจริงนะ
แล้วปรากฏการณ์ที่ริต้าบอกอันนี้ก็คือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ริต้าจะใช้คำว่าให้กล้าเข้าไว้ตั้งใจเลยว่าฉันกล้าเปลี่ยนอ่ะ
ตอนนี้กล้าแล้ว <laughs>
ฉันกล้าเปลี่ยนแปลงฉันกล้าเดินหน้า แล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่อะไรที่มันอันนี้พูดหลายรอบแล้วจะพูดย้ำอีกรอบหนึ่งว่าอะไรที่มันไม่ใช่มันจะไปเองจริงๆตอนนี้ให้เราลองสังเกตดูว่าเฮ้ยให้ใช้ใจเป็นตัวหลักจริงๆว่าถ้ามันไม่ใช่แล้วมันไม่ความสุขเราฝืนหลายรอบแล้วฝืนหลายรอบแล้วแล้วเราก็คิดถึงแต่เรื่องนี้หลายรอบแล้ว
ใช่
เรื่องนั้นแหละค่ะคือเรื่องที่คุณจะต้องไปแล้วเรื่องนั้นแหละค่ะที่คุณฝืนมาตั้งนานแล้วก็คือเรื่องที่คุณจะต้องตัด เพราะฉะนั้นปีหน้าแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่สำคัญมากในการเปลี่ยนแปลงในการเดินหน้าลิต้าแอบกระซิบบอกนิดนึงเลยก็ได้ว่าช่วง22 พฤศจิกายนจนถึง 22 ธันวาคมให้คุณลองสังเกตดูเลยว่าจะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขในทางจิตใจแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณวางแผนหรือว่าคุณจะคิดเรื่องอนาคตมากขึ้นและจะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงเขาเรียกว่า Sagittarius Season คือเป็นช่วงที่ดาว จูปิเตอร์หรือว่าดาวพฤหัส เขามาเป็นเจ้าราศีแล้วคือดาวดวงอาทิตย์อะค่ะมาอยู่ในเรือนที่เป็นเรือนของดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ดาวพฤหัสจะเกี่ยวกับความสุขเกี่ยวกับความสนุกสนานเกี่ยวกับความโชคดีเกี่ยวกับการต่อยอดการคิดการอยากเรียนรู้การเดินทางอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความสนุกสนานเป็นเรื่อง
อืม
entertain เรื่องอะไรต่างๆนานาคุณสังเกตไหมจะเกิดขึ้นช่วงปลายปีตลอดเลย เพราะเป็นช่วงที่ว่าดาวอาทิตย์ไปส่องแสงสว่างในเรือนของลัคนาธนูหรือว่าเรือนที่ดาวพฤหัสเป็นเจ้าของนั่นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสมาทำงานเมื่อดาวอาทิตย์มาช่วยทำให้เกิดส่องแสงสว่างช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เราจะ รีไวซ์สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ดาวพุธเขาเดินถอยหลังก็คือเพื่อให้เรากลับไปอีกรอบหนึ่งโดยมีดาวพฤหัสมาช่วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือลิต้าจะแนะนำ ช่วงนี้ให้ลองไปสังเกตดูว่าบางทีในแอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆที่เราเคย เสียเงินไว้หรืออะไรต่างๆไว้หรือค่าโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ถ้าอันไหนที่มันเกินความจำเป็น
อา โอ้
ให้ตัดไปเลยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะไปรื้อฟื้นสิ่งเก่าๆอันไหนที่เกินความจำเป็นคุณจะตัดมีการตัดได้
อืม มันก็เปลืองอยู่นะเออ
จะมีการตัดได้จะเป็นการช่วงที่คุณจะเหมือนจะดีท็อกซ์ทั้งกายและใจของคุณในช่วงระยะเวลานี้โดยมีดาวใหญ่ๆส่งผล
อืม อืม
ส่งพลังแรงให้คุณ เติบโตไปข้างหน้าได้
เออช่วงจังหวะเวลาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจริงๆอ่ะโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็จะมีจังหวะมีเวลามีอะไรอยู่แล้วเราสองคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันมีเราก็เดินตามครรลองเนี่ยได้แต่ถ้าใครที่มาติดตามอยู่หรือครอบครัวโหราศาสตร์เนี่ยเขายังไม่รู้
ค่ะ ฉันไม่ได้รู้เหมือนเธอ
อา
เพราะฉะนั้นเธอจะมีตัวช่วยอะไรบ้างไหมมีค่ะ <laughs> มาถึงตรงนี้เลยค่ะก็คือตัวเข็มทิศดวงชะตาซึ่งปีหนึ่งเนี่ยทำแค่ครั้งเดียว
แน่นอนค่ะ นี่แหละค่ะ ค่ะ
ครั้งเดียวที่ทำเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
เข็มทิศดวงชะตาก็คือว่าในแต่ละเดือนส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดส่งมาอาจารย์พิมพ์ก็จะคำนวณให้
ใช่
ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมันมีดาวอะไรยังไงบ้างอันนี้จะคำนวณในแบบโหราศาสตร์ไทย
ใช่แล้วก็ดูดวงฟรีด้วย
นะคะ แล้วก็ดูดวงกับอาจารย์พิมพ์1ครั้งฟรีส่วนทางด้านของริต้านี่จะเก่งเรื่องไทม์ไลน์ <laughs> จะเก่งเรื่องเวลา
ค่ะ อื ม จังหวะ
จังหวะถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการว่าเราจะต้องไปยังไงเพราะฉะนั้นคุณจะได้การคำนวณ2รูปแบบ
อืม เออ
คำนวณแบบโหราศาสตร์ไทยแบบของอาจารย์พิมพ์อันนึงและคำนวณในแบบสากลอีกอันนึงจากริต้าก็คือจะมีปฏิทินให้คุณ2อย่างจากริต้านะคะจะมีปฏิทิน
ใช่
Moonwalk ปฏิทิน Moonwalk จะเกี่ยวกับจิตใจโดยตรงจะเกี่ยวกับดาวจันทร์โดยตรง เมื่อเวลาที่ใจไม่นิ่งใจไม่มั่นคงพอเนี่ยการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆของชีวิต
อาจผิดพลาดได้นะ
ให้ข้ามก่อน
อืม
อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลหรืออะไรเนี้ยให้ข้ามก่อนจะมีเลยข้ามตอนเวลากี่โมงกี่นาทีคือบอกระบุเป็นนาทีเลย
อืม อืม
นะคะแล้วก็มีปฏิทินอีกอันนึงคือปฏิทิน Lucky Calendar
อ๋อ
Lucky Calendar เนี่ยก็คือจะทำสำหรับคุณโดยตรงก็คือจะเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาคำนวณว่าคุณเป็นลัคนาอะไรในแบบสากล
อืม อา
แล้วในแบบสากลคุณเป็นลัคนานี้ปุ๊บเราก็จะมาดูเลยว่า เมื่อคุณเป็นลัคนานี้มันก็จะมีดวงดาวแต่ละดวงไม่ว่าจะดาวใหญ่ดาว personal planet ทั้งดาวเล็กและดาวใหญ่ทำมุมต่อกันแล้วดีกับคุณวันไหน
อืม อืม
ในแบบลงไปเลยว่าลัคนาคุณเป็นลัคนาอะไรก่อนแล้วก็ดีกับคุณวันไหนบ้างในแต่ละวัน
จะแต่ละเรื่องเลยทั้งโชคลาภความรัก
ทุกเรื่อง
การเจรจาหรืออะไรต่างๆ
ของริต้าจะส่งให้ไปในทางไลน์ให้คุณส่งให้คุณทุกเดือนเป็นเวลา12เดือนในของ1ปีเนี่ย12เดือนเนี่ยส่งให้คุณทุกๆเดือนเลย
อื ม นี่แหละอาวุธ2อย่างเนี่ยครบเลย
ครบเลยคือใช้ความสามารถของทั้งสองคนเอามาผนึกกันเพื่อเป็นเข็มทิศชะตาชีวิตให้คุณ
อา ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยสรรพคุณเยอะมากอืม
เท่าไหร่
โอ้โฮเป็นหมื่นเลยไหมเออ
กี่หมื่น <laughs> เดือนละ 100 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
อืม โอ้โฮจิ๊บ
1,600 1,680 บาทตกแล้วก็เดือนละ100กว่าบาทต่อเดือนเข็มทิศดวงชะตาเนี่ยจะส่งให้คุณเป็นเล่มๆแบบนี้ถ้าเกิดจะเอาเป็นเล่มแบบนี้ก็เพิ่มอีก80
อืม ค่ะ อืม
บาท
60 บาทคุณ
60 บาท <laughs> เพิ่มอีก 60 บาทแล้วก็จะส่งทางไปรษณีย์ไปให้แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าฉันอยู่ต่างประเทศหรือว่าฉันไม่ต้องการเล่ม
<laughs> อืม ใช่ค่ะ อีเมลก็ได้อืม
ก็ส่งเป็น PDF ก็ได้ก็ไม่ต้องจ่าย
โอ้ใช่ค่ะ
60 ก็แค่ 1,680 บาท
ค่ะ
นะคะก็เลือกดูเอาว่าจะเอาแบบส่งเป็นเล่มไหมถ้าเป็นเล่มก็เพิ่มอีก60 บาทแค่นั้น่
ใช
นะคะเราสองคนก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวของเราเดินหน้าหรือว่ายกระดับตัวเองไปในทางที่มันง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ลัดมากขึ้น
เพราะเวลามันผิดอ่ะมันกลับลำหรือแก้ปัญหาต้องใช้เวลานาน
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วลิต้าจะบอกว่ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีเสมอเพราะฉะนั้นกว่าเราจะมาถึงตรงนี้เราก็เรียนรู้เราก็สร้างเสริมประสบการณ์ของเรามาแล้วก็ส่งต่อไปเพื่อตอบแทนความรักแล้วก็สิ่งที่คุณเคยสนับสนุนพวกเรามา
อืม อื ม ค่ะ
ก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะ
ค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยค่ะเพราะว่าเวลามีสิ่งดีๆแบบนี้มาอัปเดตคุณคุณจะได้รับรู้ก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ